สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
อ่ะมีอะไรมาเล่าให้เขาฟังครับ
มาอยู่กับการ์ตูนเรื่องนี้
ไหนคนดูซิมีอะไรบ้าง
เบคปุปะจังหวะฮา
ชื่อภาษาไทยที่หาปุปะจังหวะฮา
จังหวะฮาแต่เรื่อง
อืม
แอบซีเรียสไม่ค่อยฮาเท่าไหร่
ใช่
แต่มีมุกที่สนุกมากเป็นเด็กถ้าเด็กยุคเรา
ยุคเราเดี๋ยวนะผมถามไปนะเบคเนี่ยผมมาคุ้นกับมันมากเพราะผมก็ว่าผมเคยอ่านตั้งแต่เด็กนะ
ครับผม
มันผลิตเมื่อปีไหนวะเนี่ยผมว่าก่อน2000นะ
ก่อนเมื่อตอนนั้นผมตามเล่มต่อเล่มอ่ะ
อืม ใช่ไหมฮะ ครับผมนี่อันนี้
เล่มแรก2,000
โหไอเล่ม30นี่2007
ใช
โอ่เคทั้งหมดมีกี่เล่มนะ 34ใช่ไหมฮะ
34 ประมาณโดย 34จบ
34 เล่มก็ลองดูว่าใคร
เคยอ่านบ้าง
เคยอ่านบ้าง
ใครนักดนตรีคนไหนไม่เคยอ่านควรไปหาอ่านอย่างยิ่ง
อืม คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องของเรื่องที่เรามาคุยเรื่องนี้กันเนี่ยเพราะว่าผมอะเมื่อหลายเดือนก่อนเราดูเรื่องไอ้ใจแอนบลูใจแอนใช่ไหมแล้วมันก็เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับดนตรีแล้วก็หลายๆคนที่เพิ่งดูแล้วก็บอกโหดูแล้วได้ไฟมากใช่ไหม
ครับ Blue Giant ดูแล้วมีไฟเป็นไฟในการ
มีไฟแบบมีแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยแต่ผมดูแล้วผมก็แบบอ่ะผมก็มันไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเรานึกถึงการ์ตูนที่เราเคยดูตอนเด็กอะแบบอ่ย่า
ใช ใช่ Blue Giant ก็ดีแต่ว่า
ง อ่า
การ์ตูนเรื่องนี้เบคเนี่ยมัน
อ่าใช่
กระแทก feeling เรามากกว่า
ใช่
ที่ผมนั่งดู
มันกระตุกจิตกระชากใจ
ใช่กระตุกจิตกระชากใจกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่ารู้สึกมันโดนโดนมากๆก็เลยทำให้นึกถึงเบคทีนี้ก็เลยผมก็โพสต์เล่นว่าแบบเฮ้ยมันเบคแม่งเจ๋งกว่าเยอะเลยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วนี่ก็ไปกระตุกใจเขาว่าแบบเฮ้ยนึกถึงเบคใช่ไหมเออแต่ผมมันไม่รู้ว่าเขามี
อ่าครับ ใช่ใช่ ผมมีครบผมมีครบผมมีครบนี่เป็นเซต
หนังสือการ์ตูน อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบอ่ะวันนี้ก็เลยเอามาอวดเลย
ใช่
นี่ผมไปกระตุกจิตคุณให้แบบว่า
กระตุกจิต
อ่ะแล้วไงคุณ
คือเราชอบมานานแล้วไง
อ่า
แล้วเพื่อนผมก็เคยชอบเพื่อนที่เล่นดนตรีด้วยกันก็ชอบเหมือนกันว่าเออเบคมันสนุกนะ
ฮะ อืมอืมอืม ฮะ
แล้วก็คือพอจบอันเนี้ย ประมาณปีหนึ่งมั้งก็มีอนิเมะตามออกมา
อืมอืมอืมแอนิเมชันที่มันมีดนตรีมีเพลงอะไรอย่างงี้อ่า
เป็นเบคได้ดู ใช่ใช่
ฮะ
มันก็เลยมาถึงเรื่องราวในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือกีตาร์ตัวนี้เลยทาดา
นี่เออนะฮะ
เขาคือ Epiphone J45 ทุกคนคงถามว่าเอ้ย
Epiphone J45 อ่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเบค
อืมเพราะว่าถ้านึกถึงเบคจะนึกถึงกีตาร์ไฟฟ้า
คน อ่า
กีตาร์แบบ
ไม่ว่าจะ Lucille
Lucille ที่มันมี Telecaster Fender
Telecaster เบส
<coughs> Music Man ฮะ
Music Man
ใช่ใช่จะนึกถึงพวกนั้นมากกว่าจะเห็นแบบเนี่ยสามตัวเนี้ยลอยมาใช่ไหมอืม
ใช่ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่อยู่ในทั้งอันนี้มันไม่ได้อยู่ในอนิเมะ
อ่า
มันอยู่ใน เบคช่วงท้ายเรื่อง
ครับเพราะแอนิเมชันมันทำไม่ถึงนี่มันทำถึงแค่ช่วงต้นๆเอง
ทำถึงแค่จบเกฟฟูซาวเล่ม 10 ก็ใช่ใช่แค่นั้นก็จบไปแต่ว่าถ้าคุณอ่านไปถึงตอนท้าย
ครับซึ่งก็เล่มแรกๆอ่า ครับ อืม อ่า
จะพบว่า
อันนี้โผล่มา
กีตาร์ตัวนี้โผล่มายังไง
อ่า อ่า
พระเอกจะได้กีตาร์ตัวนี้มาช่วงท้ายเรื่อง
อืมอือฮะ
ในช่วงที่
อ่าไหนคุณหยิบมาดูเลยอ่าครับ
เพื่อนของริวสุเกะเนี่ย
อืม
ที่เป็นวง Dying Breed
อืมอืม
อยู่ต่างประเทศเนาะเขา
ริวสุเกะคือคนผมยาวใช่ไหมใช่อ่าคน
ใช่ใช่ผมอยากคนใช้ Les Paul Lucille
อ่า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 
ที่พาพระเอกเข้าวงการ
อ่าอ่าใช่คนที่แบบพระเอกแบบโหพี่คนนี้โคตรเท่เลยอย่างเงี้ยนะอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วไงต่อนี่ก็เป็นของเพื่อนเขาอืม
แล้วเอ็ดดี้เนี่ยที่เป็นเพื่อนกันที่อยู่ที่อเมริกาที่ไปขโมย
เป็นฝรั่งอ่า
ลูซิลมาด้วยกัน
<laughs> อ่าอ่า
เขาใช้กีตาร์ตัวนี้แต่งเพลง
อืม
เสร็จแล้ววันนั้น เอ็ดดี้เนี่ยเขาก็เลยโทรศัพท์มาหาริวสุเกะว่าอยากจะอวดเฮ้ยผม
อืม อืม ได้กีตาร์ใหม่มา
ไม่ผมแต่งเพลงใหม่มา
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยริวสุเกะ you I แต่งเพลงใหม่มาอยากให้ฟังหน่อยอย่างเงี้ยแต่พอดีวันนั้นน่ะริวสุเกะออกไปทำงานที่ร้านมินิมาร์ท
อืม อืม
คนที่รับก็เลยเป็นโคยุกิ
พระเอกโคยุกิอ่า
โคยุกิได้รับปุ๊บ
รับโทรศัพท์อ่า
ก็ได้ฟัง เพลงนี้
อือหือ
ฟังเพลงเสร็จก็ไม่มีอะไรพระเอกก็ประทับใจมากว่าเฮ้ย very beautiful
อ่าอ่าอ่า
ชอบมากชอบเพลงมาก
อืมอือหือ
โดยที่เอ็ดดี้เขาใช้กีตาร์ตัวนี้เล่นให้ฟัง
อืมอืม
พอวันนั้นหลังจากวันนั้นเล่มต่อมา
อืม อืม
เขาก็จะเฉลยเรื่องราวว่าอันนี้ spoil นะครับ
อ่ะ spoil นะ spoil ว่านั้น
spoil เลยนะครับ
เดี๋ยวข้ามไปถึงจุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้า ใช่ถ้าใคร
อ่า
อยากรู้ใครอยากอ่านเองไปอ่านก่อนแล้วค่อยมาฟัง
อ่า อืมอืม อืม
พอเล่มต่อมาเอ็ดดี้ถูกยิง
อ่าอ่า
เพราะว่าโดยเขาเรียกว่า random criminal ว่าเขาต้องการจะปล้นใครก็ได้ที่ผ่านทางมา
อ่า อ่าฮะ อ๋อปล้นแบบ
บนไฮเวย์คือขับมาอยู่บนไฮเวย์เขาไม่ได้เจาะจงว่าต้องฆ่าเอ็ดดี้
คือใคร อืมใครผ่านมาอืม
แต่เผอิญว่าเป็นเอ็ดดี้จอดช่วย
แจ็คพอต
ใช่
อ๋ออะไรซวยไปก็ตายอ่าอ่า
เอ็ดดี้ก็เลยโดนถูกยิงตาย
ก็เลยอืม
ทีนี้ เพื่อนเขาก็เลยแบบว่า รู้ว่า
อืม
เอ็ดดี้เนี่ยเล่นกีตาร์เพลงสุดท้ายอ่ะ ให้กับ เพื่อนชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งฟัง
อืม
เขาก็ตามหากันทั่วอเมริกาเลยใครวะ
อืมอืม ที่ได้ฟังเพลงสุดท้ายนี้
จะได้ฟังเพลงสุดท้ายจากเอ็ดดี้
อืม
ก็สืบสาวราวเรื่องดำเนินเรื่องมาจะรู้ว่าเป็นโคยุกิพระเอกของเรานี่เองทีเนี้ยเขาก็เลยฝาก
เป็นพระเอกอ่า
แมทที่เป็นนักร้องนำวง Dying Breed ที่คู่กับเอ็ดดี้
อืมอืมไอเจ้าของกีตาร์คนนี้อ่า
ใช่ใช่ครับ
อ่า
เขาก็ฝาก ผู้กำกับหนังชื่อดังชื่อจิมวอช
อืม
ฝากกีตาร์ตัวเนี้ยมาให้กับริวสุเกะเพราะทุกคนเข้าใจว่าริวสุเกะเป็นคนได้ฟัง
อ่า อ่า
เพราะ เพื่อนชาวญี่ปุ่นคนเดียวของเอ็ดดี้ก็คือ
มีไอ้นี่แหละอ่า
ริวสุเกะใช่แต่ทุกคนไม่รู้ว่า
คนที่ได้ฟังคือโคโยกิ
คนริวสุเกะคือคนได้ฟังพอจิมวอชยื่น
อืม
ฉากที่จิมวอชยื่นกีตาร์มาให้ที่โรงแรมก็ปรากฏว่าเป็นกีตาร์ตัวนี้
อ่าอ่าอ่า ตัวนี้
เขาก็เลยบอกว่าเป็นกีตาร์ที่เอ็ดดี้แต่งเพลงสุดท้ายเป็นกีตาร์ถูก
คือตอนแรกผมถามเขาเพราะว่าผมจำไม่ได้เรื่องที่ผมอ่านนานมากแล้วผมถามว่าตกลงมันเป็น Epiphone หรือมันเป็น Gibson กันแน่
ๆใช่
อ่าเพราะว่าทรงนี้จริงๆแล้วมันคือเป็นทรง Gibson
ทรงนี้มันทำมาจากเลียนแบบ
ไอ
J45 ของกิฟสัน
J45 Gibson ใช่ไหมผมก็เลยบอกเอ๊ะใช่
ใช่
Fender ใช่ Gibson หรือเปล่าหรือว่าเป็น Epiphone แต่พอเมื่อกี้เขาเปิดให้ดูคือแบบหัวมันเป็นหัวอย่างนี้นะหัวแบบเนี่ยมันดูหัวแบบ
เป็น Epiphone ผู้เขียนก็เขียนเป็น Epiphone เลย
อืมใช่ใช่
คือเห็นเลยว่าเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ค่อนข้าง relate กับชีวิตจริง
เออ แล้วเครื่องดนตรีจริงใช่ไหม
เครื่องดนตรีจริงพูดถึงจิมมี่เฮนริกพูดถึง The Beatles
อืม อืม
หลายๆคนไปเยี่ยมหลุมศพ
อ่าอ่า
มาใช่ไหมเขา relate กับเรื่องจริงเลย
ก็คือ คือสำหรับ แบบนักดนตรีชาวล็อกเนี่ย
พอเราอ่านปุ๊บ
อืมอินเลยอะไรเงี้ยไหม
ใช่มันอินใช
อ่าแล้วไงต่อแล้วคุณไปเรื่องดนตรียังไงต่อ
่
ไปเรื่องการ์ตูนแล้วยังไงต่อ จะเล่าจนจบเลยไหมหรือไง
ไม่เล่าจบไปอ่านเองครับก็เลยพูดถึงว่านี่เป็นที่มาของ
อ๋อ อ๋อโอเค
กีตาร์ตัวนี้ก็คือกีตาร์ที่เอ็ดดี้ใช้แต่งเพลงสุดท้าย
อืม ฮะ
ก่อนจะตายแล้วก็ส่งต่อให้โคยุกินั่นเอง
อืม ครับอันนี้คือคุณไปถอยมือหนึ่งเลย
ใช่ ราคาจับต้องได้ไง
<laughs> อาจจับต้องได้อ่าฮะ
ถ้าใครอินกับเบคแล้วแบบอยากได้กีตาร์สักตัว
อืม อืม
Telecaster ก็เท่าไหร่ล่ะ
อ่าต้องมี
Les Paul เท่าไหร่แต่ถ้าอยากได้กีตาร์อะคูสติกสักตัวหนึ่ง
อืมอืม อืม คือในเรื่องนี้กีตาร์คลาสกีตาร์อะคูสติกนี่คือตัวนี้มีตัวเดียวหรือมีตัวอื่นอีกน่าจะมีอีกนะ
อะคูสติก น่าจะมีตัวน่าจะเป็น Martin D45 ที่
<laughs>
โคยุกิยืม
ครับ
ไปเล่นเพลง The Beatles ก่อนขึ้น
ครับ
Get Full Sound
ที่ผมหัวเราะด้วยไอดี45ขีดตังก็มาตินเนี่ย
หลายแสนหลายแสน
<laughs> อ่ะนี่คือวันนี้ก่อนที่จะคุยรายการกันเนี่ยพีก็บอกว่าเขาแบบผมมีเป้าหมายใหม่แล้วผมจะเก็บกีตาร์ในเรื่องเบค
ครับ
ผมแบบไว้อะ
ค่อยๆไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆตามหากันไป
อ๋ออ๋ออ๋อ เพราะตัวอื่นนี่มันแบบไอตัวอย่างตัวพระเอกใช้ Tele Fender อันนั้นมัน made in Japan ใช่ไหม
ดีที่เขาออก signature มา
อ๋อแต่ signature แพงกว่าอีกไหม
แต่ถ้าเขาไม่ออก signature มาคือเก็บตัวไหนก็ได้ไง
ใช่สีเหลืองธรรมดาอ่าสีบัตเตอร์สกอตอ่า
Telecaster สีบัตเตอร์สกอตใช่ใช่
ซื้ออาจจะไม่กี่หมื่นแต่พอออก signature มาปุ๊บ
ก็ต้อง signature เบคป่ะ
ครับก็เรียบร้อยคุณก็ทำได้
ออกมา 2ตัว
ครับ
Tele กับ
มาสแตงอ่าที่มันมีคาดสีไอ้นี่ใช่ไหมสีแดง
Mustang 2 ตัว ใช่เพราะ3แถวก็ หายากอยู่นะ
ครับก็เป็นกำลังใจให้พีเขาด้วยนะครับดูว่าเขาจะซื้อไหวหรือเปล่า
ขอบคุณครับ ค่อยๆครับผมไม่รีบ
<laughs> อ่ะ เริ่มต้นคอลเลกชันของเขาด้วย Epiphone J45 ใช่ไหมฮะ
ถูก ก็คือวันนี้
อ่าแล้วมันมีนอกจากไอตัวความพิเศษของเนื้อเรื่องมันมีอะไรพิเศษไหมตัวเนี้ยไหนเล่าไหมหรือ
ตัวนี้มันก็ทำ อันนี้แต่ว่าตัวนี้เพราะมันจับต้องได้ง่ายมากเพราะว่ามันราคามันไม่แพงมาก
อืมอืม อืม
แล้วมันเป็นตัวเริ่มต้น
อ๋อนี่คือเริ่มรุ่นถูกสุดของเขาไหมหรือว่าของ
อันนี้คือถูกสุดแล้วถูกสุดของ
ถูกสุดของ J45
Epiphone เลย
ของพี่โฟนด้วย
ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว
อ๋ออ๋อเหรอนี่คือรุ่นเริ่มต้นเลย entry level
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็น
อ่า
Epiphone J45 จริง pickguard จะไม่เหมือน
ฮะ อืม
เพราะคนในเรื่องอะคนวาด pickguard ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็น J45 pickguard มันจะเป็นอีกทรงหนึ่ง
อือหือ อืมอืมอืม
มันจะมีตัว Signature Slash ออกมาเป็น J45 เหมือนกัน
อ่าแต่นี่คือเหมือนเป๊ะเลยใช่ไหมเอ่อ
ใช ใช่รูปทรงเหมือนเป๊ะเลย
นี่เขายังไม่แกะไอ้สติกเกอร์เลยนะอืม
ไม่แก่ไม่แก่ฮะ
ครับเอามาอย่างนี้เลยนะอืมโอเค
มันจะต่างกันแค่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงวาด truss rod ไม่เหมือน truss rod ตรงเนี้ยมันจะเป็นหัวเก่าแบบ
เออ อ๋ออ่าที่มันจะเป็นว้าวๆอย่างนี้
ใช่เว้าตัว
อ่า
E
อ่าอ่าอ่าอันนี้แต่ผมว่านี่มันอาจจะเป็นรุ่นใหม่กว่าไง
ใช่ใช่นี่มันอาจจะเป็นรถใหม่ล่าสุดแล้วอะ
อันนี้มันรถใหม่ไอ้รถกีตาร์ตอนนั้นที่คุณเขาวาดมันช่วง90ไง
ใช
มันอาจจะแบบ
ใช่มันจะเก่ากว่านี้เยอะ
อ่ามันเก่ากว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็เป็นเรื่องราวที่หยิบมาเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟังกันวันนี้ก็เท่านี้เรื่องของเจ้า
อืม ประมาณนั้น ครับอ่ะ สำหรับ กีตาร์ในเรื่องราวของเบคนะฮะซึ่งเขาตั้งใจจะทำเป็นซีรีส์เกี่ยวกับกีตาร์เบคเนี่ยไปอีกสักพักหนึ่ง
กีตาร์ในเรื่องของเบค จะได้เจอกันอีกหลายตัว
ต้อง ครับก็ต้องคอยติดตามว่าเขาจะเอาตัวไหนมารีวิวกันอีก
เอา ในคราวหน้า
ครับผมโอเค
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ